เจ้าเอ๋ยเจ้า หน้าบาดเดียววันนี้ฟังเตาะ ปอโตอ้ายอ้อยลอย จะปกเฟสเงินแสน ปอตี้ปลายแขนเต้ามาถือคำหน้าดี ปี้ขึ้นมาโคงีเขียวขาวน้อยสุกหมกวีโห น้องได้มาฟังเสียงโคโตปี้แสนใจดี ปอแข่งเอาเงียบลืมแลบข้าง อย่าเมื่ออ้ายย่างย้ายแผ่นตี้ปอไว้ หน้าบาดเดียววันนี้น้องมาฟังเสียงจำเลไออ้ายเหมือนเพลงและพลัง น้องเสียดายโจเอาอ้ายอาบน้ำตี้หัวหาดเมืองหาน สัปตามานไปโตแสงสะไคเอาสบู่โทและทูหนา น้องคอยละตึงพื้นแผ่นผ้าแสงแล้วดินอาบโตยใจ ถึงเมื่อตาวันไขแล้วโอ้ยหลาแดงมา คอยโจกันปอก หน้าบาดเดียววันนี้ก็กะโตปี้แสนใจดี อย่าไปเมื่อบอกหื้อเมวนางยานตันเสือ แค่หน้าแสงเมื่อไกลที่จะบิดปล่อยพุงมาละ จังกามาบิดหน้าจักใจเหมือนอึ่งยำนา สกาลับสองตานี่ปากบืนศพเบว ฟังโตะปอโตตุนเสียวน้อยเผยดอกสุนใบ ตามใจแสงและอ่อนยิ่งสีแม่น แก่หน้าแก่นมันกัน เมื่อตี้ตามทางโดยสาวลาง เอาเน็บแตดมวยพุง สมาสุงงามตาและอ่อนยิ่งของน้อง เดี๋ยวนี้นะคอยขับใส่สอยแอบดาวยอดบ่าวกุนใจ สมาอกโทโทไวไวน้องยินโกปอสัน หน้าบาดเดียววันนี้บ่ดาไก่แอนปูเปิ้นตั้งก็ตาพอเสืออ้อม น้องได้มาขับจอมใจ ซื้อมาอายนาคุณอานาในตึงคุณเฒ่า มันสิตี้เมื่อนาโตปี้แสนใจดี อ้ายจ้างเก่าและขับออกเสียงใหญ่ ทายาทปี้ได้มาขับตามใจและออกแฮงกลับบ้าน ก็ตี้จุมหมู่โดยสาวลางเพื่อปอเป่ากันมา ปี้ของดีจื่อแสนอาลุ่มและจุซอไผปอลุ่ม ปอเธออ้ายอุ้มลุ่มจะเหมือนหมากแตงไซ น้องเสียดายตายใจย้อนกับสายอันปี้กุนหัง นาบาดเดียววันนี้สมาปินกังหลาโดยตาโอเลปอเบาเคิดไหน น้องได้มาขับแอปปี้ยำใดสุดที่ใจอีนางปอน้อย ฟังเตาะปะเตอก่อนเงินจอยปฏิมาดปูเลย ปุนดีหักเละเกยนะใครรักอ้อยยาสาวสู่ ปานี้อายเห็นลูก็ตั้งอายตันผี ก่อนกำมีหือโตใจปีโดภาพ ปีโดนบบาทไหวยำเจ้า ตึงตีบคำเดิง ตึงอ่านโบสถตั้งกงเมืองและกู้แห่ง โลคาวัตนะแต่งตั้งมีไว้เปิ้นสืบกันมา เอาตังสองนี่ก้อยนบหาทาและฝ่ามือนบนิ้ว เอาก้อยยอศอกกอมเป้งหน้าก้อยยอไหวขับสา มาเดี๋ยวอาแสงน้องจอมแปงก้อยนบโตยปี นาบาดเดียววันนี้ บาดเดียวกันตี้ตื่นเลิกเดดูหนังตี้ไกล แล้วก็ปรุงจิตใจแล้วก็ไหววันตาน้อมนบ แล้วก็เจ้าการคบเขาไหวยำเจ้าบ่หื้อผิดกองวัดในแลเนาะเดียวเอ้ยวัน แล้วก็เจ้าการคบเขาไหวนบน้อมบ่หื้อปัดกองคุณ หื้อได้สุขกับบุญตึงหมู่คุณหมู่นายและเขาเจ้า แล้วก็เจ้าการคบเขาไหวยำเจ้า ตึงครูบาปอปินโฮ เล่าสองโตนี่ก้อยไหววันตาน้อมนบ แล้วก็คบเขาไหวยำเจ้ายังมือผิดแผกตังใด ปางนี้เจ้าปี้แสนใจดีก็มาแปลงจิตใจ ขับปันพร้อมศรัทธาและป้อแม่ มีเตโดยจางห้องนั่งอยู่หลายกุน ตึงเจ้าแม่ยอดเมืองหุน ซ้ำปิ้นโดยคู่นางจะขับเก่า ได้มาขับอยู่เฝ้ายำเจ้า ตึงอาหลาแสงอีธรรมา ได้มาปาจิตใจและของลูกเตดอนทรายกว้าง ออกจากบ้านมาแล้วเลยมาโดยนั่งกัน ใจป้อเซอและมันนี่มาขับอยู่เยิมและอีหลา แล้วก็ขับอยู่ตาตะตุน ขับปันพร้อมปอหลา ตึงแม่แอนใจบุญ ตึงอาลูกหลายกุนนี่อยู่วางแวดเฝ้า ตึงอันโดยขับเก้าเจ้ากาสร้างแต่งตัน โดดมากึดเวหารพร้อมตั้งหงและลังกอ แต่มาติดต่อโดยสองจันมุงเบิ่งใสสี จะตีหาวันดีแล้วเชิญปางตึงสังฆะ ตั้งแต่เจ้าพระปี้น้อยและตึงเจ้าอาวาสปกครอง เตอนี้คุณยายขับสุมทองห่างขันธรรมตุนแปก โจกันในนับแจกสิ่งตึงซ้ำ ว่าก็จะได้ไม้เม็ดเว้นตาน โดยไม้เห็นอาหารพร้อมผู้กังและขันแขก แจกดิกได้ฮอดซ้ำ ว่าจะได้ไม้เม็ดด้านนง ตัวเมแอนได้พิสะทาลง กับตึงผู้กวนพร้อมบุญมีปอหลาอ่อน ได้มานับสอนตั้งเบอร์เก้า เงินคำเจ้าบ่มีตี้ตกเส โพเมปิ้นใจกันและฝากบุญจอยกำ ว่าใครหยาดน้ำตี้ใต้วัดเวหารตี้กลางโขงอาราม ถึงตี้โยสานแล้วหาวันมือปอด วันนี้เข้าฮอดแล้วได้เดือน 8 ได้ออกแล้ว 3 ค่ำดีๆ 7 ทีแล้วปิ้นวันวาตาอุ่น วันพุธเข้าฮอดแล้ว 4 ค่ำมาถึงมาเด้อยามจึงแล้วปิ้นวันเลี้ยงแขก ถึงตี้ 5 ค่ำเข้าฮอดแล้วว่าจะได้นับแจกขันธรรม นะกะคุณนำนาว่าจะได้ไพลุงนำญาติ นาบาดเดียววันนี้ว่าจักโอกาสไหวรอดซ้ำ ตึงเตวดาหกสอน ไทยแผ้วพร้อมกุงพันตึงคู่นาค มีตางนางหน่อแก้วเต็ดไตสิริอินทราณี มีตางนางงามยอดตุนดีนี่จะเสือร้องไปไต่ ว่าจักแต้มจื้อไว้ตี้เนือดาบคำแดง แม่นเมื่อป้อและแม่ตายไป จะตี้นำเอาตุนและโตเก่าศรัทธาตะเมื่อเกิด ตี้อันผาเสริฐห้องคงฟ้าแสนเตดคงสอน กำหนึ่งนาวอนเล่าสองโตและก้อยไหววันตา ก้อยปากันนบ นาบาดเดียววันนี้ เดี๋ยวนี้นาตี้คบเขาไหวยามเจ๊า จึงโคติบของตัน มันของมีหลายในยาในยาพระกันและของแก้วดวงคาน มันมีหลายจอง นาบาดเดียววันนี้ ป้อเมื่อนาไม้ไต่สองโลกา อันนี้มันของปิ้นพละบุญในปากมือเมืองฟ้า เฮาก้อยแลงหันไว้เมื่อหน้า พุทธเจ้าปิ้นเก่ายาธัมโม มีตาสังโฆเจ้าตังสามและปิ้นใหญ่ ป้อเมื่อนาไม้หน่อแก้วเต็มเต็บดาวพัน แล้วก้อยวันเอาปุ้นสะก้อนเม่นจาก เตอนี้กำปากหลาลัดแล้ว ขึ้นก็ตาได้ยอยืนสู่มา อันปินพระจิลาบุตตานี่ลูกศิษย์หน่อองค์พระเจ้า มีตึงครูบาปอได้ปินเก่าและตังหมู่ศิษย์โยม กงกันเสและหาลอนนี่ปกกุม ฮับตับหลุ่มกูเจอสปาทะมีเจ หำเห็นสังหากมีเป็นไว้ เตอนี้ขอตี้ไหวนบน้อมตะนบขาบตุนสัน นาบาดเดียววันนี้ก้มปินก๋านเก่าศรัทธาและนางแหบ เปื้อของนางแตบผางกาใส่ไข่หูตี้นักเบา กำนี้เฮาสองกุนยังโมเมาด้วยหลายตั้งนับเก่า มาเดียวตามข่าวหลาขับร้องตี้ยอไหวเตไก ก็กะผิดไว้แล้วเอาคืน อันมันจางยาก นาบาดเดียววันนี้แม่นเมื่อกำปากข่อยว่าแล้วก็จักได้ยอยกตังโห กูปินปะปะกำบาปเว้นมาท่อง เตอนี้ใส่หลามาน้อง แต่ลอคบเขาไหวนบน้อมตึงผ้าเสียวสุน มีตึงผืนสะบุงลงนี่แตบแดงรองและสองจัน ตาผ่อเยี่ยมต้องแคมและปินจออรหันตา อย่ามีพระมหาเนนตะเถน ตานโลดสยองขึ้นจอมดอยปิสากูฏ ยังอยู่หั้นหน่อยหนึ่งนี่ปินตี้กินน้ำดูดยา ตาต้องเยี่ยมลังกาก็ตีบเตด ตาผ่อเยี่ยมหันแล้วสยองแอ่วไปมา ตานก็ไปฮอดเมืองลังกา ไปมีตาพญาเมืองลังกาแอ่วหากุ้งเขา ตุนตีบเจ้าหันแล้วสยองแอ่วไปมา ตานเมื่อหันตี้นาเมืองลังกาเปิ้นหามีและเมืองแขน เมืองอักแขนเวทล้อมหันนำอยู่เลิงเปิง มาเมื่อตุนคำเต้าบุญเลิงโลดสายองปอก นาบาดเดียววันนี้จะตี้มาบอกหื้อนางเก๊าตำเตโหที ชื่อว่านางปัญจปฏิโคตมีอยากปินเมนา นางก็มาแต๊ดแต่งผ้ากุ้งเก๊าจะยกออกเมือตาน จะมีสุราภาพร้อมเปงกั๋นก็คือลำ จะมีธรรมะคอกผ้าทอลองน้ำกับเจิกขะเลงไว้ มีตาเล็กจานพายอัตตาเขียนขีดธรรมพระปินเจ้า นาบาดเดียววันนี้ของถูกได้ปิ้นเก่าและคือลำใส่ติ๋ม มีตาเกิบตี๋นพร้อมกับเข็มซื้อใหม่ ขวานใส่ดำกำก็มีเล่าอย่าไปโยดหามัน มีตังหนังสมาคันแล้วอ้อยไว้ปูนอนโลดสามือปอบ นาบาดเดียววันนี้ เดี๋ยวนี้ขอตี้ไทยขับไหวลอดซ้ำนี่จึงอาสนะมอน มีตาซ้อนล้อนผ้าเหลืองงามและกับบาตร บาตรสีจันทร์อภิดอกใหญ่ๆ มาของมีเมืองไกลเปิ้นแต่งกั๋นไปซื้อ ห่อคักตือเฮาแล้วแปงกาเลอไต มีตึงสะใบบางผ้าจุงปูอาแดงของ ปิ้นดอกงามแก่สวยและตังถ้วยหวานกิ๋น มีตาไม้สุนเข็มเกี่ยวปันปงและปิ้นตุ่ม เม็ดอุ้มมือมีพร้อมกับเอิบเมืองแมน มีตาเหล็กไฟแก่นนี่มาหินตึงมือ ศรัทธาป้อและแม่ก็มาปัดขวาดหื้อตานซ้ำและตึงดังกับขิม เฮาก้อยโจกั๋นเจาะไทยไว้คงอิน ก็ยังติบนี้ นาบาดเดียววันนี้ ไผอย่าไปติอีโดยพระปี้น้อยองดาเจ้าจิว มาจากตกอเวจีนี่จะไปอยู่ในนาอ่อน เฮาก็โจกั๋นหุมไฟหื้อตานพร้อมยาธานีเงินคำ มันจักปิ้นลำเมือแก้วเล้างามวิเศษ กำนี้จะก้อยเตเตดตั้งมือเก่า ก้อยย่อไหว้ขับสา เอาก้อยขับปันศรัทธาแห่งนี้ ถึงอาเก่าแข็งแรงและเพื่อมาแอบ นั่งแตบข้างกาใส่และปิ้งกุ้งอ่อยใจ๋ เอาก้อยขับมาศรัทธาไว้ตึงปอหลาบุญมีและแม่แอน ได้มากึ๊ดแม่นเสียงตึงซ้ำ ได้มาสร้างก่อหง ผิวขาวใสกุ้งกงและใส่ดินมุงเบิง ทายาทตุปีโลและได้ทอกเงิง ตึงครูบาปอปินหู โจกั๋นได้สอนธรรมและบ่ขาด วัดธาตุเจ้ากึ๊ดนูสร้างแต่งก๋านบุญ ตึงอันลูกเต็มตุนและพร้อมวงศาเจอจัด ปอหลาก็มาในราชเสียงตึงซ้ำ ไผก็บ่จ้างปองเลอ มาแล้วใจ๋ปอจุ่มและเซอ เจ้ากาเข้าจอมลุ่มยังจอด กำนี้ข่อยก็มากึ๊ดลอดตั้งมือเก่า ขึ้นก็ขับอู่ต่อไป ตึงเจ้าแม่ยอดเมืองหุนปินจิตและใจ๋ไต่เตียวจอมโดย ได้มาปิ้นกุ้งเป่าหลบสวยและตึงหลาอีทำ แล้วก็นั่งจำกั๋นนี่ก็ขับปองแรงและตึงแจ้ง ใจ๋น้องก็ตี้ว่าตี้แถงสักหน่อย ขับปันโดยปี้สนุ่มใจ๋ดี ใจ๋นางตะมานั่งซิมอีแอบกั๋น น้องและตี้บักโตตานปาสา ใจน้องก็ตี้ว่าใส่หน้าไปเต้าเหมือนดังไตแวน อย่าไปตกแก้นหื้อใจดี ปอจะเก่ามาเล่าอู้กำแคมนี้หล่า อีมาน้องก็ดัดอยู่ฟังอากา มาก็ยังนี่แล้ว